สนับสนุนโดยการรถไฟแห่งประเทศไทย สถานีบริการน้ำมันพีที
สวัสดีครับได้เวลา 5 บอกเหตุกับผมเชิงชายหวังอุ่นนะครับบอกเหตุแรกแจ้งเตือนภัยไซเบอร์นะครับคนที่นำโทรศัพท์มือถือของคนอื่นไปใช้รวมถึงโซเชียลมีเดียของบุคคลอื่นและไปสร้างความเสียหายมีโทษทั้งจำทั้งปรับเลยนะครับ เรื่องนี้แจ้งมาจากตำรวจสอบสวนกลางหรือว่ากองบังคับการตำรวจสืบสวนสอบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยีหรือว่าตำรวจไซเบอร์นะครับบอกแบบนี้คนที่เข้าใช้โทรศัพท์มือถือของบุคคลอื่นหรือเข้าใช้งานโซเชียลมีเดียของบุคคลอื่นหรือแฮ็กเข้าไปใช้โดยมิชอบนะครับเข้าข่ายความผิดตามมาตราพรบคอมพิวเตอร์มาตรา 5 มีโทษจำคุกไม่เกิน 6 เดือนหรือปรับไม่เกิน 10,000 บาทหรือทั้งจำทั้งปรับนะครับหากเข้าไปใช้โทรศัพท์มือถือของผู้อื่นที่มีการตั้งรหัสเอาไว้ถือว่าเป็นการละเมิดสิทธิส่วนบุคคลละเมิดข้อมูลส่วนบุคคลนะครับเข้าข่ายความผิดตามมาตราพรบคอมพิวเตอร์มาตรา 7 จำคุกไม่เกิน 2 ปีปรับไม่เกิน 40,000 บาทหรือทั้งจำทั้งปรับนะครับและหากก่อให้เกิดความเสียหายแก่เจ้าของข้อมูลสร้างความเสียหายต่อชื่อเสียงหรือเป็นการหลอกลวงผู้อื่นนะครับมีการกระทำความผิดที่ว่านี้เป็นการละเมิดผู้อื่นโดยมิชอบตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา 420 ผู้เสียหายมีสิทธิ์ที่จะเรียกค่าสินไหมทดแทนจากผู้กระทำความผิดได้ครับ มาติดตามกิจกรรมของหน่วยแพทย์เคลื่อนที่พอสวออกบริการช่วยเหลือพี่น้องประชาชนที่พังงาครับ นายอำเภอศรีวัฒน์ระวังกุลในอำเภอตะกั่วป่าจังหวัดพังงานะครับพร้อมด้วยอาสาสมัครพอสวเรากาชาดผู้นำชุมชนและอาสาสมัครร่วมกันออกหน่วยแพทย์เคลื่อนที่พอสวที่โรงเรียนวัดคึกคักหรือว่าวัดคมนียเขตหมู่ 4 บ้านคึกคักตำบลคึกคักอำเภอตะกั่วป่าจังหวัดพังงานะครับพร้อมรักษาอาการป่วยของคุณเกษมอกอุ่นวัย 80 ปีนะครับมีอาการแขนขาอ่อนแรงทั้งสองข้างตาผ้ามัวทั้งสองข้างด้วยนะครับแล้วก็ไปรักษานางสาววิภารัตน์รัตนาตานะครับวัย 49 ปีเป็นผู้ป่วยเนื้องอกในสมองติดเตียงอ่อนแรงด้านขวานะครับและยังตรวจเยี่ยมผู้ป่วยรายอื่นพร้อมกับมอบยาถุงยังชีพและเงินสงเคราะห์เพื่อช่วยเป็นขวัญและกำลังใจให้กับครอบครัวของผู้ป่วยด้วยครับทั้งนี้สมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีเมื่อครั้งพระองค์ยังคงมีพระชนชีพนะครับทรงห่วงใยพระสกนิกรที่อยู่ในพื้นที่ห่างไกลในการช่วยเหลือด้านการแพทย์และการสาธารณสุขนะครับและยังทรงได้ก่อตั้งมูลที่พอสวโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้จังหวัดพังงาเป็นจังหวัดพอสวลำดับที่ 37 เมื่อปี 2516 นะครับครั้งเมื่อพระองค์เสด็จสวรรคตนะครับสมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนากรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์ทรงดำรงตำแหน่งประธานกิตติมศักดิ์สืบต่อตราบจนสิ้นพระชนม์นะครับโดยปัจจุบันสมเด็จพระเจ้าน้องยาเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารี กรมพระศรีสว่างควัตวรขัตติยราชนารีทรงเป็นองค์ประธานกิตติมศักดิ์มูลนิธิพอสวได้ทรงประกอบพระกรณียกิจและมีพระหฤทัยแน่วแน่ในการช่วยเหลือพระสงฆ์นิกรให้มีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นครับปิดท้ายช่วงนี้ข่าวดีๆกับพี่คำรณครับ
ข่าวดีดี
กับพี่คำรณ
ตอนสีสันของดอกชมพูพันทิพย์ที่ม.เกษตรศาสตร์กำแพงแสนนครปฐมนะ <laughs> จะบอกให้
สวยที่สุดในโลก
ชมพูพันทิพย์
หอมนักหอมไม่รู้จักเบื่อเลยแม้นใครได้ดมแล้วต้องชมเชยหอม
ที่นี่เท่านั้น
ม.เกษตรกำแพงแสน
นี่คือถนนสายชมพูพันทิพย์ภายในมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์วิทยาเขตกำแพงแสนนครปฐมช่วงปลายหนาวกระทบแล้งเราจะเห็นต้นชมพูพันทิพย์ที่เขาปลูกไว้ออกดอกบานสะพรั่ง
ได้มาเห็นเป็นไงครับ
สวยงาม
อ๋อนะ
ค่ะ
สวยงามมาก
มา คู่กับสวยงามคู่กับสาวสวย
<laughs> นี่แหละคือการกระจายรายได้ในรูปของการท่องเที่ยวใช่ไหมครับ ประทับใจไหมครับ
ประทับใจมาก
เป็นความงามที่ทั้งคนและธรรมชาติบรรจงสร้างขึ้นไว้ด้วยเจตนาดีและคำนวณวันเวลาที่มันจะออกดอกให้ชมได้เลย
รวบรวมข้อมูลในอดีตบวกกับข้อมูลปัจจุบันบานเมื่อไหร่มาพลอตกราฟเทียบกับน้ำทั้งแดดทั้งลมเป็น10 ปีแล้วล่ะค่ะชมพูพันทิพย์ออกดอกเขาต้องการความเครียดขาดน้ำ
ผู้คนนักท่องเที่ยวมากหน้าหลายตาหลั่งไหลมาถ่ายรูปชื่นชมความงามของมัน
เชิญชาวไทยมาเที่ยวที่นี่นะคะ ทั่วโลกเลยนะคะ ต้องมานะคะ ที่นี่สวยจริงๆ ประเทศไทยสวยมากค่ะ ชมพูพันทิพย์
ถ้าปีนี้ไม่ได้ดู
ปีหน้ามาใหม่
สรุปให้ดีๆอย่างนี้ว่าท่ามกลางความร้อนความแล้งเรายังมีความสวยงามแฝงเร้นซ่อนใส่อยู่ขอรับ
ดอกไม้คู่กับ
สตรีที่งดงาม
นครปฐมเมืองเจดีย์กลมๆยอดแหลมๆเป็นเมืองศักดิ์สิทธิ์อิทธิฤทธิ์พุทธแซม นครปฐมจึงแจ่มด้วยพระปฐมเจดีย์ ข่าวดีๆกับพี่คำรณความสวยงามของดอกไม้เป็นอีกศิลปะที่ธรรมชาติกับเราแยกกันไม่ได้มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์วิทยาเขตกำแพงแสนนครปฐมนะ <laughs> จะบอกให้
นครปฐมจึงแจ่มด้วยพระปฐมเจดีย์
พักกันครู่เดียวครับช่วงหน้าไปติดตามพี่น้องเกษตรกรนำปลามาขายริมถนนนะครับและก็อาสาพยิ้มครับ ไปที่ชุมชนประมงบ้านโคกไร่นาที่สงขลานะครับมีการนำปลากระพงมาขายกันริมถนนเพื่อลดพ่อค้าคนกลางสร้างงานสร้างอาชีพกับน้อยสุนิสาแสงระวีครับ
หากพูดถึงปลากระพงต้องนึกถึงปลากระพงทะเลสาบสงขลาค่ะ ที่นี่เป็นปลากระพงสามน้ำที่ใครๆก็บอกว่าอร่อยค่ะ สร้างงานสร้างอาชีพวันนี้น้อยพาคุณผู้ชมมาดูการเลี้ยงปลาสามน้ำเขาบอกว่าอร่อยที่สุดในทะเลสาบสงขลาค่ะ ซึ่งเกษตรกรผู้เลี้ยงปลากระพงในกระชังได้นำมาวางจำหน่ายริมถนน เพื่อให้ประชาชนที่ผ่านไปมาได้บริโภคในราคาถูกโดยไม่ผ่านพ่อค้าคนกลางค่ะ ที่บริเวณถนนตินสุรานนท์ตรงข้ามศูนย์วิจัยและพัฒนาสุขภาพสัตว์น้ำหมู่ที่ 8 ตำบลพะวง อำเภอเมืองสงขลา จังหวัดสงขลา ทุกวันกลุ่มชุมชนประมงท้องถิ่นบ้านโคกไร่จะนำปลากระพงที่เลี้ยงในกระชังในพื้นที่ทะเลสาบสงขลามาวางขายกันสดๆทุกวันค่ะคุณอภินันท์อภิชาโต ประธานกลุ่มเล่าให้เราฟังว่าที่นำมาวางขายริมถนน เนื่องจากจะต้องระบายปลาในกระชัง รวมถึงต้องการให้ประชาชนได้กินของดีในราคาต้นทุนค่ะ
แล้วก็กิโลกรัมละ150 บาท1 ถึง 3 กิโลแล้วก็3 กิโลขึ้นไปก็170 บาท มันจะถูกกว่าราคาในตลาดไม่ต้องผ่านแม่ค้าคนกลาง
คุณจรินปียังก็เป็นอีกคนที่มีกระชังปลาเล่าให้เราฟังว่าปลากระพงไม่ได้เลี้ยงยาก แต่การเลี้ยงต้องเอาใจใส่ค่ะ ซึ่งจะต้องใช้เวลาเริ่มตั้งแต่ซื้อลูกปลามาจากกรมประมงเลี้ยงไว้อีกปีครึ่งถึง2 ปี ถึงเอาขึ้นมาขายได้ โดยจะได้น้ำหนักประมาณ 3 กิโลกรัมถึง 4 กิโลกรัมขึ้นไปค่ะ ส่วนผลเสียของการเลี้ยงก็จะมีเพียงในช่วงน้ำจืดลงมามาก ก็จะทำให้ปลาเป็นโรคได้
เลี้ยงไม่ยากครับ แต่ว่าเนี่ยตอนน้ำจืดมันลงมาเยอะเนี่ยปลามันจะนอกน้ำแล้วก็มันปลามันจะเป็นโรคเยอะ แต่ถ้าว่าน้ำเค็มเยอะนี่มันก็รักษาตัวเองหายไป
อืม ครับ
ครับ
เห็นเขาบอกว่าที่เนี่ยปลามันอร่อย
ปลาสามน้ำครับ
ครับ
ก็อร่อยครับปลาสามน้ำ เห็นก็บอกว่าอย่างนั้นนะครับ
ครับผม
ผมก็ <laughs> เป็นพ่อค้า ยิ่งตัวยิ่งใหญ่ยิ่งแรงยิ่งเยอะ
กลุ่มชุมชนประมงท้องถิ่นบ้านโคกไร่จะจับปลากระพงขึ้นมาขายทุกวันตั้งแต่เวลา 13 นาฬิกาถึง 18 นาฬิกาค่ะ สนใจท่านสามารถโทรสอบถามได้ที่เบอร์โทร 095-742-3481 ได้ทุกเวลาค่ะ ปลามีหลายขนาดแล้วแต่ลูกค้าต้องการค่ะ
มันมุดเข้าไปได้
ด้วงคำปิ่นใจถ่ายภาพ สุนิสาแสงระวี 5 บอกเหตุรายงาน
มาอาสาจะพาไปยิ้ม เดินทางไปยิ้มทั่วไทย
พี่จุ๋มครับ
จ้าน้องซันต้าจ้า
ช่วงนี้เราจะเข้าใกล้หน้าแล้งกันแล้วครับพี่จุ๋ม
โอ้แรงมากก็ร้อนด้วยค่ะ
ใช่ครับแล้วทีนี้ผลไม้เนี่ยก็ออกผลออกดอกมาเยอะซึ่งก็เท่ากับว่าทีนี้ผลไม้ก็ล้นตลาดกันเลยครับ
จ้า โอ
ก็เลยจะพาไปดูที่จังหวัดพิจิตรครับพี่จุ๋ม
้ ค่ะ
ทีนี้นะครับก็เลยเหมือนกับว่าชาวบ้านนะครับเขาก็มาเหมือนวอนให้ประชาชนเนี่ยช่วยกันซื้อช่วยกันอุดหนุนนะครับผลไม้เพื่อที่จะได้ลดปริมาณที่มันล้นตลาดเนี่ยครับ
อืม ค่ะ ก็อยากไปช่วยนะคะไปเถอะค่ะไปดูเถอะค่ะว่าเขาตกค้างขนาดไหนผลไม้เนี่ยจ้า
ใช่ครับงั้นเราไปดูกันเลยครับพี่จุ๋ม
ค่ะ ในปัจจุบันนี้เกษตรกรในหลายๆพื้นที่ประสบปัญหาต่างๆทางด้านการเกษตรส่งผลกระทบเป็นมุมกว้างทำให้หลายบ้านหลายครอบครัวประสบปัญหาครั้งนี้อบจ.พิจิตรจัดกิจกรรมเพื่อส่งเสริมการตลาดกระตุ้นเศรษฐกิจช่วยเกษตรกรผู้ปลูกไม้ผลของพิจิตรกว่า 20,000 ไร่ที่ขณะนี้ผลผลิตเริ่มทะลักออกสู่ตลาดแล้วโดยมีการตั้งความหวังไทยช่วยไทยช่วยกันบริโภคผลไม้ของไทยเพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยวและช่วยประชาสัมพันธ์ส่งเสริมการขายผลผลิตผลไม้และผลิตผลทางการเกษตรให้แก่ผู้บริโภค
อยากให้ พี่น้องเกษตรกรที่ทำเพาะปลูกเรื่องมะยงชิดหรือว่ามะม่วงต่างๆในพื้นที่ได้มีโอกาสพบกับ พี่น้องประชาชนโดยตรงนะครับไม่ผ่านคนกลาง
ซึ่งกิจกรรมในครั้งนี้ได้พบได้ซื้อสินค้าเกษตรกรจากเกษตรกรโดยตรง รวมถึงการจัดการประกวดผลผลิตต่างๆ เพื่อเป็นการกระตุ้นการพัฒนาคุณภาพของสินค้าเกษตรของจังหวัดพิจิตร โดยในงานนี้จัดให้เลือกชม เลือกชิม เลือกซื้อกันได้อย่างสะใจ งานนี้เที่ยวฟรีชมฟรี มีสินค้าไปร่วมจำหน่ายพร้อมสนับสนุนในทุกด้าน ซึ่งยืนยันได้ว่าเป็นของดีมีคุณภาพแน่นอน นับได้ว่าการเกษตรไทยได้ขับเคลื่อนไปอีกขั้น และยกระดับคุณภาพชีวิตของเกษตรกรและประชาชนให้มีความเป็นอยู่ที่ดีมากยิ่งขึ้น ไทยช่วยไทย น้ำใจไทย น้ำใจงาม
โอ้ยไม่อยากจะบอกเลยน้องซันต้าพี่เหมามาหลายโล
โอ้โหแล้วกินทันเหรอครับเนี่ย
โอ้ ย โอ้ยกินไม่ทันก็ดองเค็มโอ้ยตายแล้วไม่ใช่ค่ะก็เอามาซ้ำส้มผงส้มแผ่นส้มลิ้มกันบ้างค่ะอุ้ย
อ๋อ ดีเลยครับพี่จุ๋มเราต้องช่วยนะครับเกษตรกรไทยเราผลไม้เราก็ต้องกินผลไม้ไทยใช่ไหมครับ
ค่ะ ใช่จ้าต้องช่วยกันค่ะผลไม้ไทยสุดยอดนะจ๊ะคุณผู้ชม
ใช่ครับ ใช่ครับไปอุดหนุนกันเยอะๆนะครับ
ค่ะ
งั้นสำหรับวันนี้เราสองคนขอตัวลาไปก่อนครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
มาอาสาจะพาไปยิ้ม เดินทางไปยิ้มทั่วไทย
กลับไปที่เที่ยงวันทันข่าวผมเชิงชาย5บอกเหตุสวัสดีครับ
หมดเวลาเที่ยงวันทัน